สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักยาที่ใช้อย่างปลอดภัยในคนท้องกันนะคะ ลำดับแรกเรามารู้จักการแบ่งช่วงระยะเวลาในการตั้งครรภ์กันก่อนนะคะ โดยปกติมนุษย์ทุกคนที่ตั้งครรภ์จะมีระยะเวลาในการอุ้มท้องลูกประมาณ 40 สัปดาห์ หรือประมาณ 9 เดือนค่ะ ทางการแพทย์แบ่งลูกในท้องเป็น 3 ไตรมาสดังนี้ ไตรมาสที่ 1 คืออายุครรภ์ 1-3 เดือนแรก ไตรมาสที่ 2 คืออายุครรภ์ 4-6 เดือน ไตรมาสที่ 3 คืออายุครรภ์ 7-9 เดือน ต่อไปเรามารู้จัก Pregnancy Category ซึ่งเป็นหลักการจำแนกยาที่ใช้ในหญิงตั้งครรภ์โดย US FDA มี 5 ประเภทดังนี้ Category A B C D และ X ซึ่งตัวที่สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยในคนท้องคือ A B และ C ค่ะ Category D มีความเสี่ยงต่อทารกในครรภ์แต่สามารถใช้ได้เมื่อจำเป็น Category X ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างยาที่ใช้ได้อย่างปลอดภัยในคนท้องค่ะ 1. ยารักษาอาการไอ หวัด น้ำมูกไหลในคนท้อง อะซิติลซิสเทอีน บรอมเฮกซีน เด็กโทรเมทอร์แฟน CPM อะซิโทรไมซิน 2. ยารักษาอาการแสบยอดอก อาหารไม่ย่อยในคนท้อง โซเดียมอัลจิเนต ซูคราลเฟต ไซเมทิดีน แลนโซปราโซล 3. ยารักษาอาการท้องผูกในคนท้อง มิวซิลิน มิลค์ออฟแมกนีเซีย บิสซาโคดิล แลคตูโลส 4. ยารักษาอาการคันช่องคลอดในคนท้อง โคลไทรมาโซลชนิดเหน็บ คลินดาไมซิน เมโทรนิดาโซล ไม่ควรใช้ในคนท้องไตรมาสแรก 5. ยารักษาอาการปวดศีรษะในคนท้อง พาราเซตามอล นาพรอกเซน ไอบูโพรเฟน ห้ามใช้ในไตรมาสที่ 3 6. ยารักษาอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะในคนท้อง ไดเมนไฮไดรเนต ดอมเพอริโดน ควรเลี่ยงในไตรมาสแรก ออนแดนเซทรอน ควรเลี่ยงในไตรมาสแรก